ไปหาหมอรักษาบาดแผลให้หายเสร็จ
แล้ว
หลังจากนั้น สองคนมึงไปโรงพักต่อ
ไปทำไมวะโรงพักมึงเป็นอะไรเนี่ย
มึงอยากจะรู้ว่ากูเป็นอะไร
ญาติกูไม่ได้ติดคุกอยู่ที่นั่นเนี่ยกูไปโรงพักทำไมกูไม่ได้ไปเยี่ยมใคร
ความผิดที่กำนันก่อผมด้วยมึงด้วยมึงนี่ตัวดี
แล้วมึงเป็นใครวะ
ฉันเหรออ้าวฉันเอง คือหมวดเด่นชัยยังไงล่ะ
หมวดเด่นชัย
ถูกต้อง
แค่นี้
กำนัน
ก็แกกูใส่กุญแจมือมาแล้วห้ามหนี
ฟ้านามิตา เวรกรรมที่ทำไว้ความผิดที่ทำไว้
นี่ นี่มึงไอ้รถไฟสายเหนือที่ไหมเด่นชัย
ไม่ใช่เด่นชัยนั่น
เอ้ย
เป็นอะไร เป็นอะไร
เจ็บกูเต้
เจ็บมากเลยเหรอ
เจ็บจ้า ไม่ไป
อันนี้แค่ยังเล็กน้อย
กูใส่กุญแจมือแล้ว
แต่ต่อไปเนี่ยเจ็บหนักกว่านี้แน่นอน
เราก็คุยได้ไหม
ไม่ได้คุย
ฝากกูไปแก้แผลก่อนแล้ว
ไป
จะเป็นห่วงพี่ดำที่สุดเลยไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง พี่ดาวมายืนรอ พี่ดาว พี่ดาวเป็นยังไงบ้าง ทำไมเหงื่อท่วมไปหมดเลย
ดาว
แล้วเลือดอะไรเนี่ย
เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะ ตอนนี้ พี่เป็นฆาตกรฆ่าคนตายแล้วน้อง ดาวเก็บข้าวของเถอะ
เราจะทำยังไงดี
เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วป่ะเราต้องหนีไปตามจากบ้านเลยดาวไปพี่
ไป ไปเดี๋ยวพี่ดาวเดี๋ยวคนจะเข้ามาเห็นเข้าแล้วพี่ดาวไหวไหม จะไม่ไหวแล้ว พี่ดาวไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ดาวเอ้ย
แม่ อย่าเข้ามา
อย่าอย่าอย่านะลูกอย่าทำแบบนั้นนะลูก
แม่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะคุยกับน้องเอง แม่ไม่ต้องห่วงนะ
ดู ดำอย่าทำอะไรน้องนะลูก
โดสัญญาว่าโดจะไม่ทำอะไรน้อง แม่ยืนอยู่ตรงนี้นะ
จ้าจ้า
อย่าเข้ามา ถ้าเข้ามา ไอ้ดำยิงดาวตายแน่
ดำ ดำฟังพี่ก่อนได้ไหม เราสองคนคือพี่น้องกัน พี่ในอำเภอโดมคือพี่ของเจ้า สิ่งที่เจ้าทำ มันจะผิดหรือถูกพี่ไม่รู้ มันเป็นเพียงคำกล่าวอ้าง ว่าเจ้ารอบยิงพี่ แต่พี่โดมเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อ พี่ขอร้อง ปล่อยดวงดาวมา แล้ววางปืนซะ
ไม่ ผมไม่เชื่อใครทั้งนั้น ดาวดาวต้องอยู่กับพี่นะดาว กูไม่ยอม แม่ แม่จะฟังข้างผม แม่ปล่อยให้ผมกับดาวไปด้วยกันเถอะแม่
ดำ ในเมื่อน้องไม่ไว้ใจพี่ กลัวว่าพี่จะมาจับตัวน้อง
กูไม่ไว้ใจมึงทั้งนั้น
ไม่เป็นไร ปืนกระบอกนี้ พี่ใช้แม่เป็นคนถือเข้าไว้ พี่จะไม่พกอาวุธติดตัว พี่จะขอเจรจากับน้อง โดยสันติ สันติวิธี พี่จะฝากปืนไว้กับแม่นะ
แม่
แม่
น้อง
ปืนกระบอกนี้ มันมีลูก ฉันใส่ลูกไว้เต็มแม่ แม่อย่าไปยิงมันเล่นนะ ผีอาจจะพังก็ได้ แม่ถือไว้นะ เพื่อน้องจะได้สบายใจ ว่าโดไม่มีอาวุธอยู่ในมือ
ดำดำฟังแม่นะลูก ในอำเภอโดม
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ข้าเชื่อทั้งหมดที่เองเล่ามา แม่ คงสมใจแม่แล้วใช่ไหม
เจ้าดำ
แม่เป็นลูก มีลูกอีกคนนึงเป็นถึงนายอำเภอ เป็นที่เชิดหน้าชูตา ต่างไปกับข้าไอ้ดำ
ไม่ใช่ลูก
ข้ามันเป็นลูกเนรคุณ ข้ามันเด็กแกไม่เลยแกเลย แม่เลยไม่รักข้า
ดำ
ไม่เคยสงสารข้า ข้าจำได้ ชีวิตข้าดำเกิดมา ไม่เคยได้ใช้นามสกุลกฤษดา พ่อแม่ข้าเป็นชาวไร่ชาวนามึงจะเข้าไหมล่ะ
ดำ
เข้ามากูยิง
ดำฟังพี่ก่อน เราคือพี่น้องกัน สายเลือดเดียวกัน สายเลือดพระเดชกฤษดา เราจะมาฆ่ากันเองทำไม ที่เป็นนายอำเภอก็จริง ตัวพี่ไม่มีอาวุธ พี่ฝากปืนไว้กับแม่ ถ้าน้องจะยิงพี่น้องก็ยิงได้ พี่ไม่มีคนทางที่จะสู้น้อง แต่พี่ขอเถอะนะ ทำเพื่อแม่ ให้แม่ลำดวนสบายใจ
ไม่
วางปืน
ไม่มึงอย่าท้ากูซะ
ปล่อยตัวดวงดาวมา
อย่ามายุ่งกับกูเลย กูไม่เคยใช้นามสกุลกฤษดามึงกับกูไม่ใช่พี่น้องกันไป
ปล่อยตัว พี่ขอร้อง
มึงจะก้าวเข้ามานะมึงจะก้าวเข้ามาอีกนะถ้ามึงก้าวเข้ามากูจะนับหนึ่งสองสาม มึงก้าวเข้ามาอีกก้าวนึงกูยิงมึงแน่
พี่ยอมตาย ถ้าน้องจะฆ่าพี่คนนี้ตายด้วยมือของน้องเองพี่ยอมตาย
จ้ากูบอกว่าอย่าหนึ่งสองสาม
แม่ ปืนเจ้าดำไม่มีลูก ทำไมน้องต้องทำแบบนี้ด้วยเรา มือน้องไม่มีลูก
แม่ไม่ได้ตั้งใจ แม่ไม่ได้เจตนา
แม่อย่าโทษตัวเองเลย มันคงเป็นเพราะเวรกรรมที่ฉันก่อกับแม่
ทำใจดีๆนะน้อง ดำอย่าเป็นอะไรนะน้อง
ฉันสร้างเวรสร้างกรรมกับแม่มาเยอะ แม่จ๋า ดาวฉันไม่โกรธแม่
นั่นดวนไอ้ดำไอ้ดำเป็นอะไรอ่ะไอ้ดำเป็นอะไรอ่ะ
แม่ไม่
ไอ้ดำอ่ะ
แม่แม่ไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมแม่
แม่ไม่ได้ตั้งใจดาวมันจะยิง มันจะยิงที่แม่เธอ
มันจะยิงได้ยังไงนั่นมันโดนหรือเปล่าปืนของไอ้ดำมันเป็นปืนเด็กเล่นมันเป็นคนเอามาให้มันเอง โอ้โหนั่นดวนไอ้ดำไม่บอกแม่ผมเลยแล้ว
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันรู้ตัวฉันดี ว่ามันสายเกินแก่แล้ว แม่จ๋า เวรกรรมมันตามทัน ฉันสร้างเวรสร้างกรรมกับแม่มาเยอะ ชาตินี้ไอ้ดำ
ดำ
เคยคิดเคยหวังเอาไว้
น้องอย่าเป็นอะไรนะ
ว่าฉันจะบวชทดแทนคุณแม่ แต่ในเมื่อฉันมันหมดบุญหมดวาสนา ในอำเภอ ผมก็เชื่อว่าเราเป็นพี่น้องกัน แต่ท่านคิดว่าผมเป็นพี่น้องกับท่านแล้ว ฉันขออะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม
จะขออะไรจากพี่เจ้าดำ เองจะขออะไรจากพี่ว่ามา
ฉันขอให้นายอำเภอ บวชทดแทนพระคุณแม่แทนฉันด้วย
ดาว
ดำ
แม่
แล้วเมื่อบวชแล้ว เรียนแล้ว ขอฝากชีวิตดาว ดาวซึ่งเป็นผู้หญิงคนที่สองที่ข้าดำรักมาก ดาวจะแต่งงานอยู่กินกับนายอำเภอคนใหม่ แม่จ๋า
จ้า
ฉันหนาวเหลือเกิน ฉันไม่ได้นอนบนตักแม่มาเป็นเวลานานแล้ว พอได้หนุนครั้งนี้มันมีความอบอุ่นเหลือเกินแม่ ทุกครั้งที่ฉันได้หนุนตักแม่ แม่ต้องร้องเพลงเหตุกล่อมให้ฉันได้หลับ แม่จ๋า แม่ช่วยร้องเพลงกล่อมฉันอีกครั้งสิครับ ให้ฉันได้ฟังเป็นบุญหูฉันสักครั้งเถอะนะแม่
แม่เพ้อไปหลับด้วย
ลูกเอ๋ย
ทำใจดีๆนะแม่
นอนเธอนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ วันเจ้า ดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียงเอ่ยตื่นขึ้นเชย ชมกัน ฟัง กล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่ รำพัน
ทำใจดีๆแม่
ให้ สวรรค์ คุ้มครองเจ้า ถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์ โปรดเฝ้า ดูแล
ดำ ดำ แม่ ดำ ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วแม่ ดำได้จากพวกเราไปแล้ว แม่ ดำ
จบการแสดง